วันนี้นะครับก็จะมาพาสอนนะครับฟื้นฟูแบต 18650 นะครับไม่ว่าแบตจะเหลือ 0 โวลต์หรือประมาณ 1.5 โวลต์ตามในคลิปเลยเนาะเครื่องชาร์จก็จะไม่รับการชาร์จแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะคิดว่าแบตก้อนนี้ตายแล้วนะครับเซลล์ตายไปแล้วเนาะและมันจะขึ้น END อย่างนี้เลย วิธีการแก้ของผมนะครับหรือการกระตุ้นแบตของผมผมจะใช้อะแดปเตอร์ 12 โวลต์ตัวนี้เนาะใช้อะแดปเตอร์อะไรก็ได้ให้มันมากกว่า 3.7 สักหน่อยนะครับ วิธีการนะครับแล้วก็เสียบอะแดปเตอร์นะครับแล้วก็เอาแบต 18650 เนี่ยมาแตะเข้ากับขั้วลบเข้ากับขั้วลบนะครับขั้วบวกเข้ากับขั้วบวกของอะแดปเตอร์เลยนะครับตรงนี้ก็แตะไว้ไม่ต้องนานนะครับแตะไว้สักพักหนึ่งครับประมาณ 10 วิก็น่าใช้ได้แล้วนะครับพอเราแตะไปสักพักแล้วเราก็เอาออกนะครับแล้วเราก็ลองใส่เครื่องดูนะครับว่าเครื่องมันจะอ่านหรือยังครับตอนนี้แบตขึ้นมาอยู่ที่ 2.02 โวลต์แล้วครับตอนนี้เครื่องชาร์จสามารถชาร์จได้แล้วเนาะเครื่องชาร์จก็จะค่อยๆป้อนแบตเข้าไปนะครับค่อยๆเพิ่มจำนวนโวลต์เห็นไหมครับว่าจำนวนโวลต์ดีดขึ้นมาเลย เอาเป็นว่าแบตก้อนนี้คือฟื้นฟูเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวจะรอชาร์จสักพักเนอะเดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับก้อนนี้นะครับสเปคเขียนอยู่ 1,500 มิลลิแอมป์นะครับแต่พอชาร์จเสร็จแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ตามที่เขียนไว้นะครับเพราะแบตเคยผ่านการใช้งานมาแล้วเนาะแล้วนี่เราก็มากระตุ้นอีกนะครับอันนี้ผมก็ได้ชาร์จไปสักพักแล้วนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมได้ดึงออกเนาะมิลลิแอมป์มันก็เลยหายไปเนาะตอนนี้แบตขึ้นอยู่ที่ 4.2 โวลต์แล้วครับ เป็นอันว่าตัวนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ ใช้เล่นๆขำๆได้นะครับตัวนี้ ส่วนใครที่จะคิดจะใช้จริงจังนะครับผมแนะนำให้ซื้อใหม่ดีกว่าเนาะ